สวัสดีครับผมวินเมืองศรีแล้ว อันนี้มาอัดเฟืองนะครับเนาะนี่ บักมืดสอง มือตึบเลย แล้วก็ป้อยนะครับมาพบกับตัวกับ จากเมกานี่ เกียร์หนึ่งสับโดดครับ นี่ ความหักมันก็คือก้อนเฟือง แต่คนเบิ่งเทืองมันบ่ดี ก้อนเฟืองมันก็แตก มันก็คือกับความหักนั่นแหละครับ คนเบิ่งบ่ดีคนดูแลบ่ดี ความหักมันก็พัง คือ บ่มีเงินน่ะนะ ต้องหาเงินเลยอย่างนี้ ถ้าบ่มีคนมักคลิปผมก็ เลื่อนหนีก็ได้หรือว่าบล็อกถิ้มก็ได้ครับ บ่เป็นหยัง เออมันก็บ่มีคนเบิ่งอยู่แล้วเนาะถึงปิดการมองเห็นแหน่เนาะ จักสิว่าจั่งใด ก็เออ คนมันคนมัน บ่ดังเหรอ เฮ็ดคลิปทั่วทีปทั่วแดนเว้ย ก็จบคลิปส่ำนี้เด้อครับเด้อแล้วก็ไปเบิ่งรีเสิร์ช เพลง ฝันลมๆแล้งๆของไอ้ อ้อ ของคนกรุงเทพเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
แค่เจ้ากายผ่านไอ้ก็มีแห้งใจแล้วบ่กล้าแอวบืนไปไฟสูง กะเจ้านั้นงามเปรียบพญานกยุงเหมาะสำหรับยืนทั้งหานสูงบ่มีสิทธิ์จูงดอกอา ดีแน่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง ใครแน่ก็ได้รับสิทธิ์เท่าชนะ ชีวิตหล่อลุ่มด้วยเงินเยียวยา บุญวาสนาบ่พอสิสม แค่ฝันลมลมแรงแรงพอมีแหงหัวใจบ่ได้คิดหยังหลายแค่ฝันเล่นเล่น แค่ได้เบิ่งได้แงนทุกๆเช้าเย็นสำนี้ถือเป็นบุญตาของอายโอ้แม่นกยุงผู้เบิดสูงอยู่ทั้งฟ้าแค่เจ้าเสินลงมาเห็นไกลไกล ได้เบิ่งเท่านี้ก็มีแหงใจหลายแค่คนธรรมดาจังอายโอ้ยแค่ฝันลมลมแรงแรงพอมีแหงหัวใจบ่ได้คิดหยังหลายแค่ฝันเล่นเล่น แค่ได้เบิ่งได้แงนทุกๆเช้าเย็นสำนี้ถือเป็นบุญตาของอาย